สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ฟังเสียงดูก็รู้ ว่าตายแล้วเป็น เพาะเห็ดครั้งแรกนะจ๊ะอันนี้ขอแนะนำตัวนี่คือเห็ด นางนวลสีชมพู ใช่ป่ะ ใช่สิ <laughs> ก็ออกแนวสีชมพูนะ อันนี้เราวันที่เราไป โรงพยาบาลใช่ป่ะ โรงพยาบาลนั่นเนี่ยเราก็เห็นเขาขายเห็ดไงเห็นน้องขายเห็ดก็เลยซื้อมาทั้งหมด20ก้อนให้พี่หนุ่ยของพี่หนุ่ยนี่บานดอกใหญ่นะ เนี่ยแต่ของเรา บานเร็วแต่นี่นะ นี่มองนี้ยังไม่ออกนะ ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ก็เริ่มทยอยออกมาบ้างแล้ว เราเขี่ยออกไปเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็ดหน้าแรก <laughs> อันนี้คือเห็ดหน้าแรกของเรา เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราเพาะเห็ด เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมดาของความตื่นเต้นดีใจ <laughs> แล้วเขาก็ คือเราก็ไปหาอ่าน วิธีการ เก็บเห็ดให้ไม่ให้เห็ดช้ำนะ รอแผลตั้งกล้องกล่อง มา เราไปดูวิธีเก็บเห็ดมาเรียบร้อย เห็ดหน้าแรก ของเรา นี่เขาให้ไปเอาแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดล้างมือมานี่ ชุบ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  เอาไหนจะได้สะอาดใช่ป่ะ แล้วก็วิธีเก็บเห็ดไม่ให้ช้ำวางก่อน ให้เอามือ เดี๋ยวก่อนไม่ถนัด ให้เอามือ เย็บ ประคองไว้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้รวบไว้แล้วก็เอาช้อน แซะเข้าไปเอ้ย เห็นไหม เขาก็จะหลุดมาแบบนี้ ชมผักกาจำปาจำปีกุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถสงโคมนทาสายหยุดเฟืองฟ้า ชบาและสร้อยทองอุ้ยดีใจ ทีนี้เขาก็ให้ดูว่า อย่าให้ มี ขาเห็ดติดอยู่ ให้เอาออกมาดูสิมีไหม ดูแล้วไม่มี ไม่มีก็วาง แบบนี้ <laughs> ดีใจโอ้ย แล้วก็นี่เก็บไปกินได้แล้วบาน ของพี่หนุ่ยอะงามของพี่หนุ่ยอะ ไม่ให้เห็ดช้ำ นี่ลายเปล่าเปล่านี่ยัง เฮ้ยเป็นงามคักเนาะ เห็นป่ะหลุดมาเป็นชุดๆแบบนี้ สวยงาม ดีใจ เพราะเห็ดเป็นครั้งแรก ซึ่งจริงๆเห็ดมันเพาะง่ายอยู่แล้ว นี่เก็บ อุ้ยพีชพวงชมพูกระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยชะแลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม อารมณ์ดี สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะพี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุดตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวาย เราใจในอุทยาน มาเป็นพวง พีชพวงชมพูกระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยชะแลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ รวบละรวบ นี่เขาก็มีแบบคลิปสอนวิธี ที่ถูกต้องนะในการเก็บเห็ดไม่ให้ช้ำ นี่ สวยงาม เอาละ ส่วน หมองนู้นเดี๋ยวค่อยว่ากันมันจะมีวิธีบอกว่า วิธีทำให้เห็ด สาเหตุที่เห็ด ไม่ ติด ทั้งที่เชื้อเขาเชื้ออาจจะยังเดินไม่เป็นเส้นนะ เฮ้ยแหมเป็นยังไงล่ะ โอ้ยจะมาถึงได้ดาว นี่คนทำช่องนี่คนนี้มันประสาทไม่ค่อยจะดี สวยงามสวยงามเฮ้ยได้มื้อหนึ่งนี่เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว แจ่วปลาร้า หอมๆเลย เอาไปต้มยำอุ้ยชอบ เป็นไงจ๊ะ เนี่ย เสร็จแล้วทำไงต่อ ก็คลุมไว้เหมือนเดิม รอเห็ด อีกรอบนึงน่าจะประมาณถ้ามันขึ้นอยู่กับความชื้นนะเขาบอกนะมันขึ้นอยู่กับความชื้นความร้อนความชื้นมีส่วนที่จะทำให้เห็ด ชุดต่อไปหน้าต่อไปออก นะ แน่ อ่ะรดน้ำหน่อยแต่ทำไมบางช่องเขาไม่ให้รดน้ำ นี่ แล้วแบบนี้ เขาห้ามให้น้ำเอาให้น้ำเข้าไปในรูนี้นะ นี่เรียบร้อยไป แล้วก็เราก็เอาอันนี้มาครอบตุ้ง <laughs> น้องเดี๋ยวก่อนน้องอะไรวะน้องต้อมช่องต้อมเกษตรใช่ไหม ให้เอาผ้ามาคลุมแล้วพี่ติ๊ดให้เอาผ้ามาคลุมอีกทีนึงพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรรณกากิจ แล้วก็น้อง อีกช่องหนึ่งอ่ะให้หาอะไรมา เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ให้หาอะไรมาเทินเราก็เลยไปเอา เห็นคะน้าเม็กซิโกป่ะกิ่งคะน้าเม็กซิโก เพื่อที่จะให้ดอกเห็ดมันพุ่ง ออกสวยงามถ้าก้อนเห็ดมันต่ำลงพื้นมันจะไม่ ออกมันติดพื้นอ่ะมันก็ไม่สวยใช่ไหม ทีนี้เขาก็ให้หาอะไรมาช้อนขึ้นมา เราก็ไปเอากิ่งคะน้าเม็กซิโกเนี่ยแหละตัดมา แล้วก็มาซ้อนช้อนให้ขึ้นมา วิธีการ ดูแลก็แค่ไม่ให้เขาเป็นเชื้อรา ดำแค่นั้นเอง ส่วนนี้ รอก่อน รอก่อนนะจ๊ะรอก่อนเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลก่อนเขาจะมีบอกว่าสาเหตุที่ เห็ดไม่ออกดอก มันจะมีบอกไงแต่ก็เริ่มมีแล้วนะ เชื้ออาจจะเดินช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ ไหนดูสิ เนี่ยเส้นเข้ามาเยอะแล้วนะ เห็นป่ะ เนี่ย ลายเส้นเขาก็ออกมาเยอะแล้ว แต่ยังไม่ออก ซื้อมาพร้อมกันนะ มีเห็ดนางรมสีทอง กับ เห็ดนางนวลสีชมพู เอา ปิดไว้ก่อน รดน้ำจู้ เฮ้ยดีใจตื่นเต้น ใครไม่ตื่นเต้นมั่งอ่ะเนาะ เพราะครั้งแรกมันได้เห็ดมา กิน แน่ เพราะเห็ดหรือติดใจเพราะครั้งต่อไปสงสัยจะเป็นร้อย <laughs> เฮ้ย อ่ะ เราก็ได้เห็ดที่เราเพาะเองกับมือกินแล้วนะเจ้าค่ะ มื้อนี้ต้องไปทำ ต้มยำ นี่เดี๋ยวเอาไปให้แม่ดู อี เดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้ มองเนี่ยมันเหมาะเหมือนกันนะ ส่วนเนี่ยเหมาะที่จะเพาะเห็ดนะ ส่วนเนี่ยกระถางเนี่ย ฝั่งนู้นน่ะยิ่งเหมาะเดี๋ยวเราจะรื้อออก เพราะว่าในนั้นเห็นป่ะมีวงบ่อซีเมนต์ด้วยแต่เราเอาตะกงตะกร้ามาวางไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ติดใจ <laughs> ด้วยความดีใจไปแล้วนะแค่นี้นะ